เรียนนายภูดิต วังคีรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ในนามของสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครราชสีมา
ของจังหวัดนะที่อัศนี ทางสโมสรคณะกรรมการสโมสรยิงปืนของจังหวัดไปราชการอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับได้มอบหมายให้ผมมาปฏิบัติหน้าที่แทน ผมมีความยินดี
3. เพื่อนำไปสู่การขอใบอนุญาตให้ซื้ออาวุธปืนวงเล็บป.3 จากทางราชการ ในการอบรมที่ 9 กรกฎาคม 2565 โดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดในครั้งนี้การใช้อาวุธปืนได้อย่างถูกต้อง และพัฒนาไปสู่ความชำนาญในการใช้อาวุธปืน 2. เพื่อให้ผู้เข้ารับการฝึก
กันนะครับ ก็ขอให้ตั้งใจฝึกแล้วก็ให้ บรรลุตามวัตถุประสงค์นะครับ
แล้วจึงขอเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวให้โอวาทและทำพิธีเปิดโครงการอบรมหลักสูตรการใช้อาวุธปืนชั้นต้น
ไปคณะกรรมการบริหารสมาคมกีฬาจังหวัดแล้วก็ สโมสรกีฬายิงปืนซึ่งมาราชการอยู่ในจังหวัดนครราชสีมาของเราต่อไปนะครับบัดนี้ได้เวลาสมควรหาความรู้ แล้วก็ฝึกทักษะประสบการณ์จากวิ
หนึ่งสองสามค่ะ ค่ะหนึ่งสองสามค่ะ ภาพหนึ่งค่ะหนึ่งสองสามค่ะ
โอ้ ขอบคุณมากเลย
กล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามค่ะ หนึ่งสองหนึ่งสองสามค่ะ หนึ่งสองสามค่ะโอเคค่ะ สองสามค่ะ หนึ่งสอง โอเคค่ะ ค่ะหนึ่งสองสามค่ะ ภาพหนึ่งค่ะหนึ่งสองสามค่ะเรียบร้อยค่ะ
ถ้าติดภารกิจนะครับ โอ้เยี่ยมเลย
หนึ่งสองสามค่ะ ภาพนะคะ
สักครู่นะครับวิดีโอครับ